ตาพ่อค้าครับนายนัทครับผม กัดไปคำแรกคือรู้เลยอะ
เผ็ดร้อน ตามสไตล์คนโสดครับผม
มีรถใครมารับที่หน้าบริษัท แล้วแต่เมียจะขี่มาด้วย
ไม่มีผมไม่มีครับ
เอาไม่มีเมียนะ
ผม
ผมผมมีเมียไหมครับ
ผู้ชาย
คิดจะออกรถคิดถึงมิตซูสุโขทัยยินดีรับทุกข้อเสนอสู้ทุกเงื่อนไขทำให้คุณเปิดใจให้มากกว่าที่อื่นได้แน่นอน คลิปวิดีโอที่รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและหยาบคายเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองการดื่มสุราทำให้เมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยล้านเด็ดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สุโขทัยอีกแล้วนะครับกับร้านหม่าล่านายนัทนะครับร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังนะฮะร้านเด็ดเด็ดจริงๆเด็ดดวงนะเด็ดเฉพาะพ่อค้าครับผม <laughs> ร้านนี้ผมต้องฝากไว้ด้วยเป็นร้านของเพื่อนผมเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็มารู้จักกับพ่อค้ากันนะครับหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่าเพื่อนสมัยประถมไปไปกันเลยครับ ไม้เท่าไหร่ครับ
ห้าบาททุกไม้ครับ
นี่ครับผมหน้าตาพ่อค้าครับนายนัทครับผมอันนี้ไส้อะไรครับ
ไส้ไก่ครับ
ไส้ไก่จักรยานใช่ไหม วันนี้เราเอาทุกไม้ครับนี่ไก่
ได้ครับ
ไก่ตัวผู้ตัวเมีย
เป็นไก่ตัวเมียตายในท้องแม่ตอนประมาณแปดเดือนเป็นชีสครับ
ชีสใช่ไหม
อันนี้จะเป็นแบบลมควัน
อ้าวเราเอาอย่างละอันครับผม อันนี้ครับ
สามชั้นครับ
สามชั้น
สไลด์พิเศษเลยนะเนี่ย
สไลด์ยังไงฮะ
สไลด์พิเศษ
สไลด์พิเศษเอามาเดี๋ยวอย่างละไม้อันนี้
เป็นปูอัดพันเบคอนครับ
ปูอัดนะครับพันเบคอน
อันนี้ไส้กรอกพันเบคอน
ไส้กรอกเบคอน
ธรรมดา
นะครับ นี่เห็ดเห็ดเข็มทอง
เบคอนครับ
พันเบคอน อ่ะ นี่ครับได้แล้วกี่ไม้ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยคิดตังค์ทีหลัง ไปครับส่งให้ พ่อค้าย่างครับ
A few moments later.
นี่ไงได้แล้วครับผมหม่าล่าเผ็ดซ่ากระเด้าลิ้นครับ อือหือ อร่อย <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย กัดไปคำแรกคือรู้เลยอ่ะ
นี่นี่คือกินได้ใช่ไหม
ได้แล้ว กัดไปคำแรกคือรู้เลยอ่ะ รู้ถึงรสชาติว่าเป็นไส้กรอก เนี่ย เขาจะมีไส้ไก่นะฮะ ไอ้เลยไส้ไก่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  ปัง เออไส้ไก่ไส้ไก่ของมึงนี่แบบ เหมือนไส้ไก่เลย
เออก็ใช่ไงก็มันเป็นไส้ไก่ไง
เออก็ใช่ก็ก็เดี๋ยวของอร่อย อืมอร่อยนะมันจะคือรสชาติสุโขทัยเลย ซอสหม่าล่าต้องมีหวานนำแล้วก็เผ็ดมันจะออกหวานนิดๆแล้วก็เผ็ดเผ็ดซาลิ้นเลย นะ ก็ นะครับ มีหลายเมนู กระเจี๊ยบผมไม่กินนะครับเดี๋ยวว่าให้มีนมันกินใช่ไหมเมน
โอเค โอเค
นะ
ต้องรสชาติเด็ด
เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดคือ
อืม เผ็ดร้อน ตามสไตล์คนโสดครับผม
นี่โสดจริงเปล่าโสดจริงเปล่า
เกือบโสดครับผม
เกือบโสดนะครับ
ครับ
ขอถามเพื่อนกันหน่อยครับเมื่อวันเสาร์นะครับมีรถใครมารับที่หน้าบริษัทครับ
ครับผม
รถรถกระบะครับผมกระบะมารับที่หน้าบริษัทรถใครเอ่ย
อ๋อรับจ็อบอ่า car care ครับ
รถมารับเหรอ
ครับผมครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
คลิปนี้อยากจะฝากถึงเจ้าของรถกระบะคันนั้นที่มารับที่หน้าบริษัทนะครับช่วงเที่ยงมาคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับอยากรู้ว่าเป็นใครนะครับมันไม่ยอมบอก <laughs> อ่ะฝากร้านหน่อย ร้านอยู่ตรงไหน
ครับก็ขอฝากร้านด้วยนะครับถ้ามาจากในเมืองก็จะเลยเรือนจำมานิดนึงครับ ก่อนจะถึงสามแยก เลี้ยวไปทางวัดศรีเสวต
อ่า
ตรงนี้เนี่ยแหละครับ
อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือนะครับตรงสามแยกพอดีนะครับ
ติดติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวแปดบาทเลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวแปดบาทที่ผมมาถ่ายไว้ครั้งที่แล้วติดกันเลยเนาะนะอยู่ซ้ายมือขายตั้งแต่กี่โมง
แล้วแต่อารมณ์พ่อค้าครับบางวันก็ สิบเอ็ดโมงบางวันก็เก้าโมง
ที่วันไหนแห้งก็มาเย็นหน่อย
เที่ยงเที่ยงอ่ะ
เออแล้วแต่เมียจะถีบมาด้วย
ไม่มีผมไม่มีครับ
เอาไม่มีเมียนะครับประกาศสักดาเลยว่าผมไม่มีเมียมึงประกาศดิ มึงเอาหวังไว้ ฮะ
ผม
ผมผมมีเมียไหมครับ
ชอบใช้ชอบใช้
<laughs> ชอบผู้ชายนะครับ มากินกันได้เนาะสิบไม้แถมไม้นึง
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่สนใจ อยากจะลองก็มานะครับ ไม่มีบริการส่งนะครับ ว่าจะไม่ขายแล้วด้วยครับ เลยครับหยอกหยอกหยอกครับ
<laughs> ก็อร่อยมากครับผมไม้สุดท้าย อืม ไส้กรอกชีสก็ฝากร้านหม่าล่าเพื่อนผมด้วยนะครับผมร้านนายนัดนะไม้ละห้าบาทสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะครับ อร่อยมาก นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อทะยานจนถึง เจ็ดหมื่น sub กันให้ได้นะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็นะครับผมขาดไม่ได้เลยนะฮะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทมิตซูสุโขทัยนะฮะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราอย่างยาวนานเลยนะครับออกรถครั้งใดนึกถึงมิตซูสุโขทัยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ คิดจะออกรถคิดถึงมิตซูสุโขทัยยินดีรับทุกข้อเสนอสู้ทุกเงื่อนไขทำให้คุณเปิดใจให้มากกว่าที่อื่นได้แน่นอน